น้ำฟ้าทำอะไรอยู่
ตกปลา
ตกปลาอย่างนี้ อยู่กลางแดดอย่างนี้ไม่กลัวดำเหรอ
ไม่กลัวดำหรอกเพราะว่าเรามีตัวช่วยที่ดี
ไหนมีอะไรมาดูหน่อย
นี่ไงตัวนี้คือกันแดดโลชั่นชายนี่เป็นกันแดดลูกพีชมี SPF 50 PA บวกบวกบวกเลยนะ3บวกเลยป้องกันแสงแดดแสง UV ได้ดีมากเลย สามารถทาซ้ำระหว่างวันได้ไม่มีแบบว่าไม่มีเป็นคราบ หรือว่าไม่มีติดเสื้อไม่มีเปื้อนเสื้อผ้า เราแบบว่าอยู่กลางแดดได้สบายไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวเลย
แล้วหน้าล่ะ
ผิวหน้าเราก็มีตัวช่วยที่ดีเหมือนกัน สามารถพกมาเติมระหว่างวันได้ กันแดดผิวหน้าตัวนี้เป็นกันแดดน้ำฟ้ามี SPF 50 PA 3บวกเหมือนกัน ป้องกันแสงแดดแสง UV แล้วช่วยบำรุงผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใส ผิวสองสีสามารถใช้ได้ หน้าไม่เทา หน้าไม่วอก หน้าไม่ drop ระหว่างวันแน่นอน เติมได้ไม่เป็นคราบ สามารถพกมาเติมได้ระหว่างวันไม่เป็นคราบแน่นอน เพราะว่านี่น้ำฟ้าก็สั่งแบบว่าก็คือเอาแบบพกมาติดตัวตลอดเวลาสามารถทามีราคาโปรโมชั่นให้ด้วยนะตอนนี้ มีแค่ไม่กี่วันนะสำหรับใครที่แบบต้องการสั่งซื้อก็สามารถกดที่ใต้โพสต์นี้ได้เลยจะมีลิงก์ไว้ให้